กราบสักการะปู่45อาจารย์ต้นเศรษฐีครับพี่น้อง สวัสดี FC และท่านผู้ชมทุกท่านครับผม บุญผลา พาโชคพาพี่น้องมาครับผม ต่อหน้านี่คือปู่45เนาะพี่น้องคณะนี่ระบายสีครับผมซ่อง500,000 284แล้วครับพี่น้อง เพื่อบ่เป็นการเสียเวลาเรียนเชิญทุกท่านติดตามชมไปพร้อมๆกันครับ นิมนต์อาจารย์ด้วยครับผม
ซอง500,000เลขประมูลเป็นแนวทางดีๆ มีสาวเล่าวมาฝากพร้อมมืออื่นแท่งเล่าวพร้อม
ครับผมโอ้ดีครับ
เอาก็มาติดตามกันในเลขซองประมูล500,000เนาะ เลขซอง500,000ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีเนาะเพิ่นก็ได้ให้เลขมา
ครับ
แนวทางยังไม่หลุดเดินดีทั้งปีเอาก็พิจารณาเอาเด้อ FC มีเลขดับ เลขดับเพื่อที่จะหาเลขเด่น เลขดับเพื่อที่จะหาเลขเด่น มีชุดโต๊ด เลขชุดโต๊ดก็มีให้ ดับบนดับล่าง ว่ามีในเลขกำลังวัน เอาก็ตัดออก แนวทางเลขเด่นคือตามเลขกำลังวันของอาจารย์ให้แนวทางตามเลขวันพุธเนาะ
ครับ
ก็พิจารณากัน นี่ก็คือ037ดับบนดับล่างในเลขกำลังวัน เอาก็หาเพื่อเป็นเลขเด่นอันนี้ชุดวินโต๊ดบน3ตัวโต๊ดบนก็ที่เน้นๆก็มีอยู่หาชุด1 5 9 1 8 9 2 5 9 2 8 9แล้วก็589ในชุดโต๊ดของอาจารย์ งวดที่แล้วหลุดบ่มี1งวดที่แล้วหลุด นี่ก็เลขประมูล เลขประมูลซอง500,000ประมูล500,000ผู้ใหญ่ใจดีงวดนี้ไม่ได้เน้นให้นะเพิ่นบ่ได้เน้นให้ เพิ่นให้FC หรือว่าผู้ที่ชื่นชอบหาเลขมาประกบเอา หรือว่ามักตัวใดเพิ่นบ่ได้เน้นให้แต่แนวทางเลขคนเฮาก็เบิ่งเป็น284นี่แสดงว่าเพิ่นอยากเน้น4แล้วเนาะ
ครับ
ครับอยากเน้นไปทางเลข4แต่ว่าก็284 285 4บวก5ก็เป็น9 289 489แล้วแต่มัก เอาตรงๆรถก็ได้284อันนี้สำหรับสายรูดสายวิ่งไม่ควรพลาดเดินยาวๆข้ามปีหลายหลายหลายงวดแล้ว
ครับ
เนาะ
ครับผม
ก็เป็นที่นา หาตัวเลขมาประกบเอาอันนี้ก็ซ่องหาแสน อันนี้เลขลับในกลุ่ม ลับเฉพาะ เด่นดีคือกัน395ส่วนที่เลขประมูลเลข5เนาะ
ครับ
395 2ตัว95แล้วก็84กับบ่ฮู้คือกันว่าบนล่างแต่ว่าเพิ่นขีดมาจังสี่เพิ่นให้มาจังสี่ อาจารย์ก็มาให้เบิ่งเป็นแนวทางสำหรับผู้ชื่นชอบ ใครชื่นชอบก็ พิจารณาเลขออกที่บางกอกคนบอกอยู่สกลเนาะ
ครับสำหรับคนที่ชื่นชอบก็แคปหน้าจอเด้อพี่น้องเด้อครับผม
สำหรับผู้ที่ชื่นชอบ ส่วนเลขแนวทางของอาจารย์ก็มี ข้างบน อันนี้ก็ ชนเลขประมูลอาจารย์ของอาจารย์ก็ สูตร10หน่วย วิ่งบนเงินล้านเน้นไปที่เลข5หลัก10มี1 5 9 9นี่ชนหลัก10 4งวดแต่9ชนหลักหน่วย9งวดก็เน้นที่เลข9 9นี้อยู่หลักหน่วยก็เน้นคือ1959ตัวรอง29 3ตัวตรงมี519 159อันนี้เป็นตัวกัน195กับ915ก็เป็นตัวกันก็คือหา1กับ29อันนี้วิ่งบนเงินล้านอาจารย์ก็บ่เคยพลาดแต่ว่ากระชนเลขประมูลเนาะ
ครับ ครับผม
ชนเลขประมูลที่หา ส่วนเลขล่างอาจารย์แขนงวดนี้ เลขล่างอาจารย์แขน ก็มีแนวทางมาฝากกันพอได้ พิจารณา สูตรล่างของอาจารย์ก็วิ่งไปที่เลข5ลองที่เลข9 5นี้อยู่หลักหน่วยล่าง1อยู่หลัก10แขนเลยคือ1 5 1 9ตัวรองก็5 9อาจจะเป็นตัวเด่นก็ได้แต่5กับ9น่าจะมา1ตัวค่อนข้างที่จะ1,000,000%
ครับ
ก็ชนทั้งบนทั้งล่างเนาะหาเนาะ
ครับผม
ก็เป็นเลขตัวเดียวกันเด้1 5 5 9 1 5แต่ว่า1
ครับ ครับผมตัวเดียวกันครับ
9นี่ชนกัน5 9ชนกัน แต่ว่าข้างล่างบ่มีแค่2 9เนาะ
ครับ
ก็เป็นคือเด่นอยู่ที่เลขหลัก10คือเลข1เลข1ก็ชนเลขประมูลล่างเพิ่นให้มา1กับ4ส่วนเลขอาจารย์วิ่งไปที่เลข5ล่องเลข9ตัวเจาะกัน1 5กับ1 9คือ5 9มีซ้ำนี่แขน มีซ้ำนี่งวดนี้ก็คือว่าพิจารณาเอาแต่ว่าคันให้อาจารย์ชอบอาจารย์ก็ชอบอีกแล้ว1
ครับผม
9ข้างล่างนะ ข้างล่าง1 1 5กับ1 9 ส่วนข้างบนนี้หา1
ครับ
9หรือ1 5 9นี่มักเป็นพิเศษ ก็คือว่าบนล่างก็มีบ่กี่ชุดเนาะ แต่ว่าก็ ชนเลขประมูลวิ่งที่เลข5บนก็1 9 5 9บนนี่อาจสิเน้นหา9ล่างนี่1 9กับ1 5 หลักสิบมาชนกัน แต่รูดหาบนล่างนี่ก็ FC ก็พิจารณาเอาเนาะ
ครับผม
เพราะว่าอันนี้ก็รูดหาล่องเก่าอันนี้ก็รูดหาล่องเก่าบน
ครับ
ก็แสดงว่าล่างนี่สิมาทางหาเน้นหา
ครับ
บนนี่สิไปทางหาแล้วก็เก่าเนาะ
ครับผม
ก็มีสำนันเพราะว่า
ครับ
หลักสิบหลักหน่วยชนกันบ่ได้ลงให้แตะเก่าเก่าแค่นั้นข้างบน
ครับ
หลักสิบมี1หาเก้าหลักหน่วยมีเก้าตัวเดียว เหลือแต่เก่าเก่าก็พิจารณาเอาเนาะก็มีแนวทางดีๆเด่นๆสำนันมาฝากกัน
ครับผม ครับ ครับผม ครับ
สำหรับสาวลาวต่างประเทศเอาอยู่วะ
เอาอยู่ครับผม
ฝาก FC อยู่ว่าสาวลาวต่างประเทศลาวคักๆสาวลาวคักๆเอาแคปเอางวดวันที่ 23วันจันทร์
ฝาก ครับผมมืออื่นพอดีแหละครับผม ครับ ครับผม แคปเอาพี่น้อง
ลาวคักๆวันจันทร์วันที่23วิ่งไปที่เลข5วิ่งรูดเลข5กับรอง8ตัวเด่นๆมี5 3 8 5 5 3 5 8แล้วก็8 3ชุด4ตัวมี6
ครับ
5 8 3ชุด3ตัวมี6 5 3 6 5 8 6 8 3มีซ้ำนี่เล่าพัฒนาเราคักๆเนาะ
ครับ
กับพิจารณาออกตามความชื่นชอบ
ครับ อันใบนั้นเลขดับบ่อาจารย์
ชาวต่างประเทศ
มีศูนย์มีสามมีเจ็ดคือดับเนาะอาจารย์
อันนี้คือดับ
ดับบนล่างครับผมครับพี่น้อง
อันนี้คือดับบนล่าง
โอ้อาจารย์
เลขดับบนล่าง
ครับ
คือบ่มีในเลขกำลังวันเฮาก็เฮ็ดเป็นเลขดับเพื่อหาเลขเด่น
ปู่สี่หาอาจารย์เศรษฐีครับผมมีหลากหลายเลขดับครับผม เลขประจำวันแล้วก็บนล่างแล้วก็มีเล่าวครับผม
สูตรจริงๆของอาจารย์ สูตรจริงๆของอาจารย์บนดับ4พร้อมนี่ ดับหน้านี่0 3 7ดับบน4ดับล่าง2กับ8
ครับ
8ก็ดับ2ก็ดับล่าง ดับล่างนะ2ดับบนนะ4ดับบนล่างก็0 3 7แถมดับ8ล่างอีกตัวหนึ่ง
ครับ
ของอาจารย์คัดเน้นๆเลยว่าซั่นนะนี่แคปเอาแต่นี่ก็จักตัวแล้ว1
ครับผม
2 3 4 5บวกกับ8อีก6ตัวเลยเหลือเลขอยู่4ตัวนึง
ครับดับ
แม่นว่า
ครับผมแม่นครับผม
ดับเบิดเหลือเลขอยู่4 ตัวเหลือเลขหยัง
ดับ หกตัว
เหลือเลข6แล้วก็เหลือเลข1เหลือเลข5เหลือเลข9ทำนี่แม่นว่า ก็จับเอาตัวดับให้4ตัวไปแห้งเลยบนล่าง1
ครับผม
2 3 4 5 6กับ8แต่ว่า8นี่บ่ได้ลง8ก็ดับล่างเด้พี่น้อง4ดับบนเอากับพิจารณากันเอาเนาะ
ครับผม ท้ายนี้ก็ขอขอบพระคุณปู่สี่หา อาจารย์ ต้นเศรษฐีครับพี่น้องมื้อนี้มาช่วง อากาศเย็นๆครับผมยุ่งกันหลายช่วงนี้ครับผมก็ขอขอบพระคุณปู่สีหาอาจารย์ต้นเศรษฐีอีกครั้งหนึ่งครับผมสาธุครับอาจารย์
ขอให้รวยๆเด้อ ให้รวยๆเฮงๆ
ครับผมคักแล้วเนาะพี่น้องเนาะครับผมครับ
สาวเล่าวกับพอพิจารณาได้ก็พิจารณากัน
ครับผมครับ พี่น้องครับบุญผลากับภาพพี่น้องมากราบสักการะปู่45อาจารย์ต้นเศรษฐีแล้วครับผม แล้วก็ได้ตัวดีหรือว่าชี้ชัดลงไปแล้วแต่ละตัวเลขเนาะครับผมได้เอามาฝากพ่อแม่พี่น้องครับทุกท่านครับขอให้มีโชคมีชัยมีเงินมีทองครับผมคำอวยพรใดที่ว่าดีในสากลโลกนี้ครับผมขอให้มีแก่ทุกท่าน FC ของบุญผลาเด้อครับผมครับคลิปหน้าค่อยพ้อกันใหม่เนาะพี่น้องครับผมฝากกดติดตามไว้ในเด้อพี่น้องขอบบุญขอบคุณหลายๆ คลิปหน้าค่อยพ้อกันใหม่สวัสดีครับ